ถัดมาครับ best skills to put on a resume นะครับทักษะที่ดีที่สุดที่จะวางลงไปใน resume หรือ CV ปกติแล้วนะครับผู้ที่ทำการจ้างงานเนี่ยหมายถึงผู้จัดการทางด้านการจ้างก็จะต้องมีการ short list นะครับก็คือรายละเอียดต่างๆ ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ซึ่งปกติก็จะมีที่บอกว่ามีทั้ง soft และก็ hard skills ซึ่งตัวนี้เป็น skill ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหากพวกเขามีความสนใจที่จะให้ความสำคัญกับคำเหล่านี้ครับ computer skills แน่นอนนะครับในทักษะที่เป็น hard skill ที่ต้องทำได้ใช้งานได้ communication skills ทักษะในการสื่อสาร leadership skills นะครับทักษะความเป็นผู้นำ organization skills นั่นคือคุณสมบัติที่คุณจะสามารถอยู่กับทำงานที่มีความแตกต่างกันได้นะครับ บริหารจัดการเวลาพลังงานความแข็งแกร่ง การควบคุมอารมณ์นะครับ การบริหารจัดการเรื่องของพื้นที่ส่วนบุคคลต่างๆ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ใช้ช่วยในการพิจารณาถึงผลที่จะออกมาว่าถ้าหากว่าคุณได้รับการจ้างงานมาแล้วคุณจะสามารถเป็นบุคคลที่เขาคาดหรือเปล่านะครับจะเป็นบุคคลที่เหมาะกับงานเขาหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งต้องพิจารณาด้วยในการเขียน ในส่วนของตัว CV ของคุณอันนี้คือ skill ต่างๆ ที่แนะนำเอาไว้นะครับมีอะไรบ้าง people skills นะครับบางครั้งก็เรียกว่า interpersonal คือการมนุษยสัมพันธ์นะครับสามารถที่จะเป็นคนที่นักฟังที่ดีได้ไหม มีความสามารถในการรับมือสถานการณ์ต่างๆ สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของการขัดแย้งได้นะครับหรือรับมือความแตกต่างทางด้านธุรกิจต่างๆ ได้นะครับ customer service skill นี่ตรงตัวนะครับความสามารถในการดูแลลูกค้าบริการลูกค้านะครับสามารถรับและก็ตอบรับโทรศัพท์ได้นะครับ เพื่อยังคงให้รักษาความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าในการตอบโทรศัพท์อย่างเหมาะสมนะแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการด้านของการเงินนะครับการจัดการการหน่วยงานทางด้านการออกใบเรียกรับเก็บรับเงินนะครับซึ่งหมายถึงบริการทั้งหมดนั้นจะต้องเป็นการเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ collaboration skills นะครับนั่นหมายถึงทักษะที่คุณจะสามารถทำงานคนอื่นได้คือมีทักษะในการทำงานเป็นทีมได้หรือเปล่าเพื่อให้สำเร็จจุดมุ่งหมายนะครับ ถัดมาครับ problem solving skills คือทักษะในการแก้ปัญหาครับ ปกติแล้วก็หมายถึงทักษะที่คุณจะสามารถ ระบุปัญหาได้นะครับ และหาวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมได้ และเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็เอาไปใช้นะครับ creative thinking skills ครับทักษะการคิดแบบสร้างสรรค์ พิจารณาจากลักษณะของมุมมองใหม่ๆนะครับและมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดกระบวนการการได้ผลสรุปที่ surprise ในขณะประทับใจและเป็นวิธีการใหม่ๆสิ่งต่างๆด้วยนะครับ critical thinking skills นะครับการคิดวิเคราะห์นะครับปกติแล้วเป็นทักษะที่ ปกติแล้วทุกๆหน่วยงานคาดหวังว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องการบริหารจัดการนะครับการเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างความคิดและก็ความที่เป็นสิ่งที่ว่าข้อเท็จจริง ซึ่งช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าอะไรที่ควรจะเชื่อนะครับการคิดเกี่ยวกับการคิดเขาบอกอย่างนั้นนะครับ โดยหมายถึงเป็นการวิเคราะห์และทำการ แก้ไขส่วนที่เป็นจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นและเพื่อสอดคล้องกับวิธีการคิดของพวกเขานั่นเองนะครับ Management skills นะครับ teamwork skill อันนี้จะคล้ายๆกันกับบริหารจัดการนะครับและการทำงานเป็นทีม active listening skills อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเน้นนิดหนึ่งเพราะว่าหมายถึงการพยายามเป็นบุคคลที่ฟังอย่าง active นะครับก็คือทำการนะครับ มีการเตรียมการก่อนที่จะฟังนะครับ มีการสังเกตการณ์หรือการใช้ วาจาที่เป็นคำพูดออกมา แล้วก็เป็นลักษณะของภาษากายนะครับเกี่ยวกับการสื่อสารเพื่อให้เกิดกระบวนการการตอบรับอย่างเหมาะสมของสถานการณ์ ซึ่งบางครั้งมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจกับข้อความที่กำลังถูกส่งมาพูดง่ายๆคือเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นฟังและมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากนั้นก็พูดอะไรอีกบ้างครับอีกมีกี่ตัว adaptability นะครับความปรับตัวนะครับ negotiation นะครับการ เจรจาต่อรอง conflict resolution นะครับเวลาคุณเป็นความสามารถในการแก้ปัญหาเงื่อนไขที่เป็นประเด็นเป็นปัจจัยเป็นอุปสรรคนะครับ empathy นะครับเห็นอกเห็นใจ decision making skills ครับทักษะในการทำการตัดสินใจ time management skills การบริหารจัดการเวลา language skills นะทักษะทางภาษาและ administrative skill ทักษะในการบริหารจัดการนะครับ ซึ่ง soft skill ทั้งหมดนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นทักษะที่สามารถส่งผ่านต่อกันได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นลักษณะที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไม่เจาะจงกับหน่วยงานใดงานหนึ่งรูปแบบใดในสามารถเป็นความต้องการที่คาดหวังว่า ผู้ประกอบการอยากจะเห็นในลูกจ้างคนใหม่ งั้นถ้าหากคุณจะเป็นคนที่มีทักษะทางบุคคลที่เหมาะสมในตัว skill ทั้งหมดนะครับ ก็ใส่ลงไปใน เรซูเม่ให้เหมาะสมในตำแหน่งงานที่คุณ กำลังสมัครอยู่นั่นเองนะครับ โดยกระบวนการเขียนนะครับเขาบอกว่าพยายามใส่ลงไปในทักษะต่างๆ ว่าเป็นระดับร้อยละนะครับประมาณเท่าไหร่นะครับจากที่คุณคิดว่าคุณมี problem solving นะครับแก้ปัญหาจุดๆของผู้จ้างนะ teamwork มีเท่าไหร่นะครับ written communication การเขียนเพื่อจะสื่อสารทำได้เท่าไหร่ และก็ leadership มีความเป็นผู้นำเท่าไหร่ การเขียนแบบนี้ก็ช่วยสะท้อนถึงการพิจารณาที่เหมาะสมของผู้จ้างได้ด้วยนะครับถัดมาครับ include additional CV sections to impress the recruiter นะครับ ส่วนที่เสริมลงไปนะครับที่จะทำให้ผู้จ้างนั้นเกิดความประทับใจนะครับซึ่งปกติก็มีอะไรบ้างครับ Industry Award นะครับคือการได้รับรางวัลจากทางด้านอุตสาหกรรม Professional Certification นะครับใบประกาศทางด้านของความเป็นมืออาชีพ Publication การได้ตีพิมพ์การมีผลงานต่างๆ เป็นลักษณะของเผยแพร่นะครับ Professional Affiliation นะครับมีการร่วมมือได้รับรางวัลทางด้านการแสดงถึงความเป็นมืออาชีพ Conference attended นะครับการได้เข้าร่วมทางด้านการสัมมนาต่างๆ หรือ additional training นะมีการอบรมเพิ่มเติมนะครับและถ้าหากว่าเป็นเรื่องของนักศึกษาที่เพิ่งสำเร็จการศึกษามานะครับการระบุตรงนี้ก็ถือว่าช่วยได้ก็คือ volunteer experience นะครับประสบการณ์ที่ได้เป็นอาสาสมัคร hobbies and interest นะครับความสนใจกิจกรรมเวลาว่าง project โครงงาน freelance work งานทำนอกเวลานะครับ academic achievement นะครับความสำเร็จทางด้านการศึกษา แล้วก็ personal blogs นะครับการที่เขียนบล็อกเว็บไซต์ส่วนตัวมีอะไรเขียนลงไปนะค ถัดมานะครับ เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดเตรียมไว้แล้ว organize it all in on a professional CV template นะครับ เลือกใช้ template ที่ดูแล้วเป็นมืออาชีพก็ขอใช้ภาพแสดงให้เห็นเลยนะครับ อย่างซ้ายสุดนี่ก็คือดูแล้วมันจืด มันไม่น่าสนใจนะครับ มันดูแล้วมันธรรมดา แต่ทางขวาเนี่ยมีการกระบวนการการจัดเป็นหนึ่งครับ เป็นรูปของเป็นบล็อกนะครับ เป็นกล่อง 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 เป็นสัดส่วนไปชัดเจนนะครับ และทางขวามีการใช้เรื่องของตัวจุดเข้ามาบอกระดับของทักษะต่างๆว่ามีเท่าไหร่ มี 5 มี 4 มี 3 ซึ่งมันทำให้มีความเป็นรู้สึกว่าเป็นความชัดเจนเอกเทศและน่าสนใจที่จะจับลงไปในแต่ละประเด็น ดังนั้นการเลือก template ที่ดีจะช่วยให้ CV ออกมาน่าสนใจด้วยนะครับ ซึ่งรูปแบบก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ก็คุณสามารถไปลองสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งจะมีที่เลยหาคำว่า CV template หรือ resume template นะครับ สังเกตดูครับ จะยังเป็นในคล้ายๆกันคือเรื่องของการเอาลำดับของ star หรือจุดมามีเท่าไหร่เนี่ย สังเกตทางซ้ายสุดก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ตรงกลางก็อยู่ฝั่งขวา หรือมีการใช้สีเลือกเป็นแท่งบาร์นะครับหมายความว่ามีเยอะเท่าไหร่ ก็ช่วยให้ resume คุณมีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ และนั่นมาสู่ practice สุดท้ายครับทำการสร้าง CV ของคุณเอง และก็จดหมายสมัครงานนะครับ ใส่ข้อมูลลงไปให้เหมาะสม แล้วเอาไปนำเสนอนะครับ ให้กับผู้สอนในชั้นเรียน โอเคครับ แล้วพบกันครับ